เชิญค่ะ
เอานะ อันนี้คืออะไรอะตำมา แล้วก็มาด้านขาวด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของกิ๊กอินเมกานะคะ วันนี้พวกเราก็อยู่ที่สวนแอปเปิลมาทำอะไรมาเก็บฟืนไปอบพิซซ่านะคะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะกิ๊กกับไทเลอร์ยังขายพิซซ่าอยู่หรือเปล่านะ เรายังขายอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเราก็เลยไม่ได้ออกงานบน food truck เลยนะคะ แต่สำหรับงานเบื้องหลังแล้วก็เก็บฟืนซื้อของเข้าร้านพวกเราก็ยังทำอยู่นะคะ ทุกคนมาค่ะวันนี้มากลางสวนแอปเปิลแอปเปิลดกมากเดี๋ยวหลังจากเราเก็บฟืนเสร็จแล้วกิ๊กจะพาทุกคนไปเก็บแอปเปิล เดี๋ยวกิ๊กจะขออนุญาตเขาแล้วก็ขอเก็บแอปเปิลสักหน่อยแต่กิ๊กจะเก็บกิ๊กจะเก็บต้นที่เขาเขาไม่ได้เอาไว้ขายนะคะ ช่วงนี้ฟืนแอปเปิลของเราก็ร่อยหรอแล้วนะคะ เพราะว่ากองนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ปีหน้าหนาวปีที่แล้วแล้วเดี๋ยวหน้าหนาวนี้หวังว่าเขาก็คงจะตัดต้นแอปเปิลแก่ๆมากขึ้น แล้วก็เอามาเป็นฟืนให้เรานะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็น่าจะต้องไปหาสวนใหม่ ซึ่งก็ไม่ง่ายเลยนะทุกคน ตามที่บอกไว้นะคะ เก็บฟืนเสร็จแล้ว วันนี้กิ๊กจะพาไปเก็บแอปเปิลต่อเลยค่ะ นี่ก็คือต้นที่มาทีไรกิ๊กก็จะเอาพริกเกลือมาจิ้มด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่เขาออกผลเนี่ย อร่อยมาก ต้นนี้เป็นต้นแอปเปิลที่แอปเปิลจริงๆ ไม่ใช่แอปเปิลแคะไม่ใช่แอปเปิลป่านะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ลูกนี้ อยู่แถวแถวข้างถนน อยู่ตรงถนนที่เขาขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ เราจะต้องเช็ดนิดนึง เพราะว่ามันก็จะมีฝุ่นเกาะอยู่ มือดำมาก อืม juicy เก็บฟืนเสร็จแล้วไทเลอร์ก็จะเอาฟืนไป drop นะคะ ส่วนกิ๊กก็จะขับรถกลับเข้าในเมืองยาวๆเลยค่ะทุกคน วันนี้จะมีการทำอาหารต้อนรับแขกด้วย เพราะว่ามีแขกมาจากเมืองกูดิ้งนะคะ พี่หนิงแล้วก็คุณแบรนดอนที่พากิ๊กไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งรอบที่แล้ว เดี๋ยวคราวนี้เขาจะมาค้างที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำอาหารอร่อยๆทานกัน หลังจากที่กลับมาถึงบ้านนะคะทำธุระทั้งวันก็ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้วค่ะทุกคน วันนี้ขอเสนอเมนูต้มยำไก่บ้านนะคะ ได้ไก่บ้านมาจากร้านเอเชีย Karate chicken.
Can't you just put it straight into a pot?
Hmm?
One of these?
No.
No?
No, because I'm gonna be cooking in a pressure. ไก่บ้านของเราพร้อมแล้วนะคะ ใส่หม้อลงไปเลย เพราะว่าวันนี้กิ๊กจะใช้หม้อแรงดันนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะปรุงรสทุกอย่างให้เรียบร้อย ใส่เครื่องต้มยำลงไป ตะไคร้หอมแดง สำหรับข่ากิ๊กจะใช้เป็นแบบผงนะคะ เพราะว่ากิ๊กไม่มีข่า เป็นคนไม่มีข่า เก็ตไหม ตามด้วยไก่บ้านที่หั่นไว้ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อตุ๋นแรงดันเลยนะคะ เอาเข้าหม้อแรงดันประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆมาปรุงกันค่ะ อันดับต่อไปเราก็จะมาทำส้มตำด้วยนะคะ เพราะว่าแขกของกิ๊กขอมา พี่หนิงอยากกินส้มตำกิ๊กจัดให้ด้วยที่ขูดมะละกอของแม่ไทเลอร์ที่ซื้อให้นะคะ เป็นที่ขูดมะละกอที่เอาไว้ขูดแครอทแต่ว่าเส้นสวยมาก กิ๊กชอบมาก ไม่รู้พูดกี่ครั้งแล้วตั้งแต่ทำคลิปมา ตำบักหุ่ง
Twenty-four or twenty.
ตอนนี้แขกก็เข้ามาในบ้านแล้วนะคะ กิ๊กก็กำลังจะตำส้มตำ มีเด็กๆด้วย เด็กๆเพิ่งมาจากไปเที่ยวสวนน้ำกัน เดี๋ยวกิ๊กจะตำส้มตำด้วยครกของกิ๊กเลย อันเบอเริ่ม ชมดูนะก็พออุ๊ย โทษโทษน้ำตาลค่ะ น้ำตาลปิ๊บ อันนี้มะนาวค่ะ แล้วก็มีกิ๊กมีนี่ด้วย อันนี้มะกอกแห้งแช่น้ำ
เปรี้ยวนะ
เปรี้ยว ใส่นิดนึง
กลิ่นหอมมาก
เทศนะคะ แล้วก็ปลาร้า
สุดยอด
You guys can turn on the T V if you want.
แต่ว่าที่ขูดอะเอามาจากไหนก่อน
ที่ขูดแม่ย่าซื้อให้
อือหื
<laughs> แม่ไทเลอร์ซื้อให้แล้วมันเป็นแบบเห็นไหมมันเป็นร่องๆอ่ะ
ใช่
มันมันเกาะดีนะ
มันเกาะดี
อืม ใส่นิดนึง
ซั่ว
เรียบร้อย โดนเก้าอี้ไปละเสร็จแล้วค่ะตำซั่วต้อนรับแขกจากกูดิ้ง <laughs> มาเยี่ยมบอยซี่นะคะมีตำซั่วให้กินแล้วก็มีต้มไก่ด้วย
อ่าให้ดู
อ่าเสร็จแล้ว
หอมมาก
โอเคเชิญค่ะ
เอานะ
อันนี้คืออะไรอะตำอะไรตำ
ตำซั่ว
ตำซั่วอันนี้คืออะไรอะ
มะกอก
มะกอกแห้ง
มะกอกมะกอกมะกอกอืมหอมแซ่บนี่แหละสิ่งที่ต้องการทั้งวัน
ต้มไก่สุกแล้วค่ะกิ๊กจะทำเป็นต้มยำแต่กิ๊กยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงทุกคนเดี๋ยวกิ๊กจะเอาน้ำสต๊อกไก่ไปทำเป็นน้ำต้มยำแยกนะคะ
Right now. Straight shot.
บอกเลยแล้วก็หน้าด้านขาวไปทั่วที่เลยนะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับดินเนอร์คืนนี้ทุกคนพวกเราก็ทานอาหารกันเรียบร้อยแต่ว่าข้างนอกยังไม่มืดเลยแต่อยากจะบอกว่าเวลาขณะนี้สองทุ่มแล้วนะคะลาไปด้วยแบล็คเบอร์รี่แยมนะคะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่มากิ๊กเอามาทำแยมเรียบร้อย ไปแล้วสวัสดีค่ะ